หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะการเงินของคุณวันนี้เป็นอย่างไรเราไปดูกันค่ะว่าจะทำอย่างไรให้การเงินของเรานั้นมีความคล่องตัวและผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนี้ได้ต้องบอกเลยนะว่าการเงินของเราค่ะช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่เรามีการวางแผนค่อนข้างระมัดระวังตัวในเรื่องของการเงินในเรื่องของการใช้เป็นอย่างมากทำอะไรก็แล้วแต่เราอยู่ในช่วงของการวิเคราะห์เราอยู่ในช่วงของการคิดพิจารณาว่าจะทำอย่างไรให้การเงินของเรานั้นดีขึ้นจะทำยังไงให้การเงินของเรานั้นผ่านพ้นไปได้ ต้องบอกว่ามีรายได้เข้ามานะคะไม่ขาดเลยทีเดียวการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ได้รับเงินเป็นอย่างดีค่ะได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างดีแต่ในขณะเดียวกันเรามักจะต้องมีเหตุให้ต้องสูญเสียเงินนั้นกับสิ่งต่างๆที่เราจะต้องดูแลของพังบ้าง มีความเสียหายเกิดขึ้นบ้างมีเท่าไหร่บางครั้งบางทีไม่สามารถเก็บได้มีเหตุให้ต้องใช้โดยที่ไม่ตั้งใจบ้างด้วยความที่เรื่องเก่าๆกำลังเข้ามาค่ะปัญหาต่างๆที่เรานั้นยังแก้ไขได้ไม่หมดสิ้นหนี้สินต่างๆที่เราเคยสร้างเอาไว้เรายังจะต้องมีการที่จะต้อง manage จัดการแก้ไขฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โฟกัสนะคะนั่นคือการที่เราศึกษาหาความรู้ค่ะ ในการลงทุนศึกษาหาความรู้ในการพัฒนาต่อยอดสิ่งที่เรามีในเรื่องของ งานที่เราทำก็ดีอัปเกรด skill ของเราให้ดีค่ะมันจะสามารถสร้างเงินให้กับคุณได้และในเรื่องของการใช้จ่ายให้ระมัดระวังในเรื่องของหนี้สินที่เราเคยมีรวมไปถึงสิ่งของเครื่องใช้ลองตรวจสอบให้ดีนะคะว่ามีอะไรที่มันใกล้จะเสียไหมระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ระมัดระวังในเรื่องนี้สิ่งนี้ค่ะตรวจสอบดูสักนิดให้แน่ใจเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ระมัดระวังจากสิ่งที่เรานั้นไม่คาดฝันได้นะคะแต่ไม่หนักอะไรไม่มากอะไรสุดท้ายคุณจะผ่านเรื่องราวการเงินนี้ไปได้ค่ะขอเพียงแค่เรานั้นมีความรู้เรามีความระมัดระวังในการใช้เงินมีสติทุกครั้งในการใช้เงินและแบ่งเงินสำรองส่วนหนึ่งใช้ในยามฉุกเฉินค่ะในช่วงนี้ใครที่เห็นคลิปนี้อยู่แบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะใช้ในยามฉุกเฉินสักนิดนึงมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เอาเงินฉุกเฉินตรงนี้มาใช้ได้แล้วการเงินของคุณจะมีความคล่องตัวเกิดขึ้นค่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยสติปัญญาที่คุณมีทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาการเงินของคุณจะมีเข้ามาไม่ขาดค่ะขอยืนยัน